สวัสดีครับผม KC บารมีพุทธสโรวันนี้ผมมีนัดดูมีดสะกดทัพนะผมนัดพระอาจารย์ไว้แต่วันนี้เราจะถ่ายแค่ผมเราจะไม่เห็นท่านนะครับเพราะว่าท่านไม่อยากออกกล้องนะครับนะวันนี้เราเดินทางมาที่บางบัวทองนะวัดบางค้อจังหวัดนนทบุรีตอนนี้เราเดินทางถึงแล้วครับตามมาเลยครับ ก็อันนี้หลวงพี่ มาให้3เล่มนะครับ อันนี้เป็น ด้ามนวะใช่ไหมครับ
ใช่
ด้ามนวะลงยานะครับ วันนี้ รับเป็นเงินสดหรือเงินโอนครับ
ถ้ามีเงินสดก็เอาเงินสดก็ได้
เงินสดก็ได้ครับ สะกดทับเป็นใบมีดเหล็กเยอรมันนะครับ นะอันนี้เป็น
โบวี่
โบวีสร้าง
80 เล่ม
80เล่ม นี่ใช้งานได้จริงด้วยนะ เขาว่าเอาไปฟันไม้ฟันอะไรได้จริงเนี่ย
ใช่
โบวีสร้าง80เล่ม อันนี้7นิ้ว7นิ้วจะเป็นการตอกลายจักรนารายณ์นะครับนะ โอเค ลองนับดูก่อน
โอเคแล้วจบแล้ว
แล้วสรุปมีดเล่มนั้นแท้ไหมครับ
เพื่อนบอกแพ้ ก็ส่งคืนเพื่อนแหละให้เพื่อนไป
ถ้าแท้ก็รับคืนไปอะ
ใช่
อ๋อ ผมจำวัดผิดนะผมว่า เคยมาหรือเปล่า เคยมา
เคยมาแล้ว
แต่มากับน้องเขยวันนั้น
ครับ
คนละวัดกันเอาถาดมาใส่ไม่ได้ยังไงก็ขอบคุณมากครับ
ครับเจริญพรครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมขอ ตัวก่อนครับ
ครับ
ก็วันนี้จบงานที่ นนทบุรีนะครับที่ได้มาจะเป็น มีดหมอสะกดทับใบ 7.9 นิ้วนะเป็นใบโบวี่นะครับสร้าง80เล่มแล้วก็ ใบมีด7นิ้วนะครับเป็นด้ามหล่อเหมือนกันแล้วก็ด้ามนวะลงยา ขนาดใบมีด 2.5 นิ้วนะครับนะยังไงฝากพี่อาจารย์ทุกท่านกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วเดี๋ยววันอาทิตย์นี้เรามีดูนัดมีด ป่าไพลีแล้วก็ พัฒนามงคล 99 ที่สนามโกคาร์ทนาโนเซอร์กิตยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ